สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำศิริพรสมบูรณ์สุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ เฮาก็มาเข้าป่าหาเห็ดสวยๆอีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นตาใดสิเป็นตาหมานบ่เดี๋ยว เฮา มาล่อลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปไปนำ แนมหาไปนำพี่น้อง ไปเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าสิเป็นจังใด ปาดพี่น้องหมานคือเก่าหมานคือเก่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวใส่เบิ่งก่อนเด้อปุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปาดนี่ จีมัน ดอกตูมันพี่น้องเอ้ยพุ่น ปาด ปาดหลายแห้งหลายแห้งพี่น้องมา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  อืมพี่น้อง อืม
อุ้ย
มันหลายแห้ง พี่น้อง เอ้ย
คักบ่บานยุ่งกับพ่อยุ่ง
ยุ่งกับพ่อยุ่งหมอลำเดชาปะ พี่น้องดอกงามๆ หลายคนเขาก็สิบ่กินนะคะแต่ว่า ศิริพรนี่กินได้พี่น้องว่ามันแสบอยู่เด้ อืม มัน มันเป็นแบบอันนี้เนาะ อืมพุ่นน่ะพี่น้อง เอ้ย งาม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  เห็ดหนางัวเห็ดหนางัวพี่น้อง
ว่าหลายอยู่เด้
หลายหลาย นี่
ฝุ่นอยู่ในเฮียงหลายแฮง
อืม เฮ้ยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดขาก่อน นี่ พี่น้อง
เอ้าแถวนี้ยังยังอยู่
โอ้ยก็ย่างแล้วเนาะ พี่น้อง
ตอนตำปนนี่โอ้ยสุดยอดเลย ตำปนใส่ปลาทูแซ่บคักคือพี่น้อง ตำปนใส่ปลาทูโอ้มีแต่ดอกงามๆเลย ปาด เพิ่นให้ตั้งกล้องเอาเลยเนาะ
อืม
โอ้ย โอ้ดอกกำลังงามเลยไปตำปนใส่ปลาทูพี่น้องแซ่บ คุณน่ะ เอิด เอ้อ เบิ่งเรื่องนี้หลายคักเลย อืม นี่ ดอกน้อยครับ ไปครับ ไปไปไปยัง ดอกกำลังงามเนาะ แต่ว่า
ป๊าดพี่น้อง
เอาดูเอาดอกสีกัน
เห็ดถ่าน ดอกอ่อนๆพี่น้อง
นี่เป็นดอกงาม
พี่น้อง
ๆ
แม่นบ่ล่ะฮะ
ฮะแม่นแล้ว
แม่นแม่นแม่น
เห็ดถ่านนะครับ
เห็ดถ่าน
แม่นเลยแถวนี้ป่าเห็ดถ่าน
อืม
โอ้ยออกหลายคนตัวนี้
อืมพี่น้องเห็ดถ่านเห็ดถ่าน
เห็ดถ่านของแท้แล้วนะ อือ
อืม เขาเจ้าบ่เอา เขาบ่เอาแต่สิริพรเอาเด้อพี่น้อง อึบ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 
นั่นมีดอกซ้อนอีกนั่นมีดอกน้อยอีก
เห็ดถ่านไงพี่น้อง บ่ทันเดี๋ยวใส่กระตาเด้อเพราะว่า มือเดียวพี่น้อง
เอาพี่กล่อง
มือเดียวมือเดียว
อือหือ
เขาเจ้าบ่กินที่เขาเจ้าสิว่าแต่มัน เบียร์บ่จัก
จักแล้ว
พวกเขาบ่จัก
แต่ว่าเห็ดถ่านนี่แกงใส่โหระพาแล้วมันแซ่บ ใส่ผักอีตูนี่บ่เข้ากันเลย ผัดผัดกระแสบเนาะ
ผัดก็อร่อย
ผัดกระแสบ น่าเห็นบ่ แม่นเบิดเลย มันเคลียร์มึงอีกมึงมองมือเจ้าน่ะแถวนั้นใกล้ๆนั่นมอๆนั่น
หมดกัด
โอเค
ป้าดพี่น้อง เอ้ยเห็ดแดง เอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อืม เก็บเก็บเก็บ อืม เห็ดแดงพี่น้องดอกงามๆอืมพี่น้องเอาได้บ่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืม
สีมาเอาดอกผีดีกว่า บ่เอาดอก
มันได้เช้าบ่เอาดอกว่ะ
อืม
พี่น้องดอกตุ่ม เห็ดแดงเห็ดแดง เห็ดแดงเห็ดแดงพี่น้อง ดอกงามๆเลย นี่
เห็นวะ
น้อย คนมาหาเห็ดคักๆเนาะบ่ได้มาแนมหาแนวอื่นเด้อ พี่น้องเห็ดแดงดอกสวยๆเลย โอ้ยยุ่งกับพ่อยุ่งพี่น้อง
ยุ่งไรยุ่งไรเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เห็ดขาวเห็ดขาวพี่น้อง เออต้องเอาระวังเนี่ย เห็ดขาว งามๆเลย โอ้ยพี่น้อง เห็ดหลังแหล่เห็ดหลังแหล่
เฮ็ดหลังเหล่พี่น้องครับ
เออ อืม เห็ดหลังแหล่
ฟังเสียงธรรมชาติด้วยพี่น้องเด้อ
เห็ดหลังแหล่เห็ดหลังแหล่ อึ๊บ อืม
มัน
ดอกงามๆเลยพี่น้อง สามดอก
เดี๋ยวเอาปากกาไปใส่
เห็ดหลังแหล่ดอกงามๆเลยพี่น้อง
โอ้
เอ้ย
แบบเบือว่างอลังการเลย
เวอร์วังอลังการ เห็ดหลังแหล่เห็ดหลังแหล่พุ่นน่ะ
ดอกกำลังงาม
พี่น้อง นี่
เอาฝ่าเอาผล
บ่มีเวลาตัดขาเห็ดเด้อพี่น้อง อึ๊บ ฝนสิตกค่ำบ่แม่นหยังดอก
บ่ได้เอาถุงมาเปียกมันยอดเองโทรศัพท์
อึ๊บ ค่ะพี่น้องคลิปนี้ ในการเข้าป่าหาเห็ดเฮามื้อนี้เนาะ มาโดยแบบทุลักทุเลเพราะว่า ฝนก็สิตกเพราะฝนค่ะพี่น้องครับมื้อนี้ อันเป็นไปปล่อยมาอีกล่ะ ต้องฟ้าวแล่นกลับบ้าน เดี๋ยวโทรศัพท์สิเปียกว่าแม่นหยังดอกเพราะว่า บ่ได้หาแนวมาใส่โทรศัพท์พี่น้อง ตอนนี้เราก็ เกือบเต็มกระต่ายคือกับพี่น้องกระต่ายใหญ่ๆ เอ๊ะหมานคือเก่ามื้อนี้เห็ดไข่เห็ดกอ เห็ดถ่าน นะคะพี่น้องมื้อนี้ จะไปหนึ่งจำเจียวสมจำเจียวบักนาวกิน แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ขอขอบพระคุณนะคะทุกๆกำลังใจนะคะที่ เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะสุขๆมันๆเฮงๆปังๆกันค่ะ